สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ เรียกค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำเลยต่อเลยค่ะนี่ค่ะ กำลังปูกระเบื้องค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะดูลายกระเบื้องคำพันธุ์ค่ะ ลายกระเบื้องที่เก็บข้าวค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นลายประมาณนี้ค่ะ มีสีเขียวปนเหมือนนาข้าวเลยค่ะ <laughs> ช่างสำริดตุลากันค่ะ นี่ค่ะกำลังปูกระเบื้องค่ะ วันนี้ก็ทำงานโออีกเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ทำด้วยตนเองค่ะวิถีพอเพียงค่ะไม่ต้อง ลดรายจ่ายค่ะในการจ้างช่าง พอดีคุณสำริด ตุลากันทำเป็นหมดค่ะ ทำเป็นทุกอย่างเลยค่ะนี่ค่ะ เกี่ยวกับงานก่อสร้าง ก็ถือว่าโชคดีค่ะ ที่ ไม่ได้ ใช้จ่ายในเรื่องของการจ้างช่างมาทำแล้วก็ภาคภูมิใจค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ขอบคุณในไลน์ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อันนี้ปูแถวที่หนึ่งนะคะนี่ค่ะ ปูแถวที่หนึ่ง เพิ่งทำค่ะตรงนี้ค่ะเพิ่งปู เดี๋ยวค่อยมา ตกแต่งภายในทาสี ไม้สี ก็น่าจะสวยขึ้นค่ะ ตอนนี้เตรียมที่เก็บข้าวก่อนค่ะเพราะว่าตอนนี้ข้าวสุกแล้วค่ะข้าวเริ่มเหลืองแล้วค่ะเดี๋ยวจะไม่ทัน ต้องเร่งทำก่อน ภายนอกยังไม่ได้ฉาบนะคะแต่ว่ามาทำ ภายในก่อน ปูกระเบื้องก่อนค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ FC ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ